สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่มีประเด็นให้น่าจับตามองมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับแอนนาวรินทร์สังวัฒน์ที่ล่าสุดออกมาเผยเหตุการณ์สุดช้ำหลังหลายคน ชอบมาทักว่าหน้าเหมือนผู้ชาย และที่เจ็บสุดคงเป็น เอ ไอ ในแอปพลิเคชัน TikTok ที่เล่นทีไรก็ออกมาหน้าเหมือนผู้ชายตลอด งานนี้เจ้าตัวตัดสินใจทุ่มเงินล้านเปลี่ยนหน้าใหม่หมด โดยมีจีจี้ฮาดิดนางแบบระดับโลกเป็นไอดอลค่ะ โดยได้ตัดสินใจผ่าตัดครั้งใหญ่ที่ The Art Clinic โดยได้เข้ามาปรึกษากับทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นายแพทย์ธรรมรัตน์จันนวล และนายแพทย์ณัฐธรบูชากูล ซึ่งสาวแอนนาเชื่อมั่นว่าที่นี่มีทีมแพทย์เฉพาะทางที่สามารถเนรมิตความสวยให้ได้ดั่งใจ และเตรียมเผยข่าวดีอีกครั้งมีโอกาสร่วมงานโกอินเตอร์อีกด้วยล่ะค่ะ
ก็จริงๆรู้จักกับเอ่อเรารู้จักกันมานานแล้วครับกับคุณแอนนาแล้วก็ก็อุ๊ยรู้จักกันหลายปีมากนะครับแล้วก็เอ่อเห็นว่าช่วงนี้คุณแอนนาอยากรู้สึกอยากจะ
ใช่ค่ะ
ปรับเปลี่ยนเอ่อโหงวเฮ้งหรือว่ามีปัญหาก็เลยอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยคุยกันนะครับ
ก็เลยจีบแอนนามา
คือ ก็พูดตรงๆนะเมื่อวานนี้เราก็คุยกับคุณหมอว่าหน้าเราเนี่ยคือหุ่นเราเนี่ยเปิดมายังไงก็คือผู้หญิงละ
อืม
แต่หน้าเราอ่ะคือยังไงคือเราเราเล่น เอ ไอ บ่อย และ เอ ไอ อ่ะมันชอบจับเราเป็นผู้ชาย เราก็คือเราก็ไม่เข้าใจอ่ะเคยเล่นไหม TikTok อ่ะที่มันจะมี เอ ไอ จับหน้าแล้วจับมามีหนวดทุกรอบเลยอ่ะ
เออเออ เออ
ก็เลยถามคุณหมอเมื่อวานเนี้ยค่ะว่าแบบคือเราหาคลินิกเยอะมากเลยนะเพราะว่าเราเนี่ยมีโอกาสในการที่จะได้ทำกับคลินิกอย่างเกาหลีก็เสนอมาหลายหลายโรงพยาบาลเลยแต่ว่า
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราไม่ไม่ชอบนะแต่เราแค่เรารู้สึกว่าเราศึกษามานานมากพอแล้วที่เราจะรู้ว่าไทยก็ทำได้พอเกาหลีเลยนะไม่ต่างกันเลยดีไม่ดีดีกว่าด้วย
ค่ะ อ่า
ต้องต้องยอมรับว่าที่ดีอาร์ตอะจะเป็นหมอเฉพาะทางเยอะเป็นหมอเฉพาะทางคือสมมุติว่าคุณหมอคนนี้อันเอาง่ายนะหมอคนนี้จบตรงมาศัลยกรรมมาก็มาทำให้เราอย่างเงี้ยเราสบายใจอันนี้คือถูกต้องแต่ถ้าสมสมมุติว่าคุณหมอคนนี้เนาะไปจบอะไรมาก็ไม่เอ่อไปจบแบบเป็นแพทย์ทั่วไปรักษาโรคอ่ะแล้วอยู่ดีมาศัลยกรรมให้เราเราก็ไม่มั่นใจนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะเราจะปรึกษาศึกษาจากประวัติของหมอซึ่งส่วนใหญ่ใน
ค่ะ
The Art Clinic จะใช้หมอตรงซึ่งเป็นศัลยกรรมตรงทั้งหมด
ค่ะ
นี่จริงไหมครับคุณหมอคะ
อ๋อจริงครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตแนะนำตัวก่อนก็นี่หมออาร์ตนะครับก็เป็นซี
ไม่ได้ถามคุณหมอก่อนนะ ค่ะ
อี โอ ที่ The Art Clinic นะครับ
ค่ะ
ส่วนท่านนี้คืออาจารย์ตะนะครับอ่า
ครับ
อาจารย์
หมอณัฐธรครับเป็นหมอศัลยกรรมตกแต่งครับ
เห็นไหม
ซึ่งจริงๆอาจารย์ตาก็จะเป็นคนที่ทำให้แอนนาหมดเลยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ใช่ครับ
อย่างแอนนา
ตอน
อ่ะจริงๆพอแอนนาเข้ามาเขาปรึกษาเขามีปัญหาตรงไหนในใบหน้าของเขา
จ จริงๆต้องบอกว่าหน้าเขาสายฝออยู่แล้ว
ค่ะ
จริงๆสายฝอแล้วก็เป็นจุดเด่นของคุณแอนนาอยู่แต่โจทย์ที่ได้ก็คืออยากจะลดความแมนลงนิดนึงอ่าใช่
คือเราอ่านเดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยนะ คือเราต้องทุกวันนี้เราต้องพึ่งหน้าม้า
ใครอ่ะ
ฮะ
อ่ะแอนนาเหรอ
หน้าม้าไงเราก็ใส่ตลอดเลยอะแล้วเราก็เหนื่อยเราบางทีเราก็ร้อนมา
อ๋อ อ่า
เราก็เปิดให้ดูเลยแล้วกันว่าหน้าเราเนี่ยคือแต่งหน้าเป็นผู้หญิงยังไงก็ตาม
อ่า
อ่า
เครื่องสำอางก็ยังไม่สามารถช่วยได้
เออ
ก็เลยปรึกษาคุณหมอว่าเราอยากลดความเป็นผู้ชายบนหน้าเราเนี่ยลง
อ่า
ก็หัวเถิกหน้าผากมาก่อนอันดับแรก
อ่า
หน้าผากเนี่ยคือ มันต้องบอกก่อนนะคะว่าอยากทำ Endotine พร้อมกับลดหน้าผากลงซึ่งโจทย์เนี้ยมันต้องทำเกาหลี
ค่ะ
ถามในประเทศไทยแล้วไม่มีใครทำได้นะเพราะว่ามันยากคือ Endotine เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีคนระหว่างทำได้กับทำเป็นกับทำจนคล่องทำจนรู้ว่าเข้าใจอย่างคุณหมอตาเนี่ยเขาจะรู้เลยว่า Endotine ต้องดึงตรงไหนต้องดึงตรงหัวคิ้วหน้าจะได้หวานแล้วต้องกรออะไรคือ
ค่ะ
ขอคุณหมอเล่ารายละเอียดอีกทีได้ไหมคะ
โอเคก็คือโจทย์เนี่ยคือเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าผากจากผู้ชายจากดูแมนอะไรจากดูแมนกับให้เป็นสาวขึ้นก็เรื่องขนาดความกว้างความสูงของหน้าผากส่วนหนึ่งตำแหน่งคิ้วต้องดึงขึ้นอีกหน่อยหนึ่งครับแล้วก็ลดความโหนกของของส่วนที่เหนือคิ้วอ่าไม่ว่าจะเป็นตรงกลางหรือด้านข้างก็จะดูดู
ค่ะ ค่ะ
smooth ขึ้นดู smooth ขึ้นใช่
ใช่ค่ะจะเป็นละมุนนีขึ้น
<laughs> เอาเลยไหม
ช่วงช่วงตาพูดได้
ก็จะเป็นตรงโหนกอ่าสันตรง
โอเค
เบ้าตา
เบ้าตาด้านบนเนี่ยครับที่จะกรอให้ดูดูหวานขึ้น เพราะว่าถ้าโดยเอ่อ basic แล้วเนี่ยเอ่อผู้ชายเนี่ยก็จะมีกระดูก
กระดูกตา
ด้านข้าง
โหนกเนี่ยค่อนข้างชัด พอเรากรอออกก็จะได้เอ่อโหนกที่หวานขึ้น แล้วก็พอเรากรอออกปุ๊บเราต้องยกหางตาขึ้นด้วย หางคิ้ว
หางคิ้ว
ใช่
เคยเห็นไหมเวลาแต่งหน้าที่เขามีตัวดึงอะ
อ่า
ดึงข้างๆอะแต่เราไม่ได้ดึงโดยใช้ตัวนั้นเราดึงภายใน
เออ
เราดึงโดยการผ่าตัดเข้าไปเลยให้หน้าเราเป็นดูเป็นดีหวาน
เออ
แล้วก็จริงๆของคุณแอนนาเนี่ยหน้าผากจริงๆจะจะมีการปรับองศาด้วยนะครับ คือเห็นว่าเอ่อตรงเอ่อความกว้างของหน้าผากเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ แต่ว่ามันเอ่อมันเหินขึ้นไปข้างหลังนะเราก็ให้มันมีความโหนกนูน ออกมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องความยากคือต้องลดลดความกว้างให้สั้นลง แต่เราจะเสริม ให้มันนูนออกมาด้วย
นูนขึ้น
นะครับ ก็คือให้เป็นหน้าคือเป็นหน้ารูปไข่นะ แต่ว่ายังไงเนี่ยตรงเอ่อ middle face กับ lower face เนี่ยเรายังไม่ทำอะไร เพราะว่ามันเป็น identity ของคุณแอนนานะครับ
ก็รอดูค่อยๆทำค่ะไม่เอาแบบว่าคือเราอ่ะอันนี้พูดตรงๆเนาะเราไม่อยากได้แบบว่าเดินออกมาเนี่ยจากโรงพยาบาลศัลยกรรมหรือว่าคลินิกศัลยกรรมแล้ว ทุกคนเป็นแฝดเหมือนกันหมด
อืม
คือโจทย์เนี้ยเราบอกหมอแล้วนะว่าเราไม่อยากมีญาติพี่น้องเยอะมากๆเข้าใจใช่ไหมแล้วเราลองไป research ดูว่าความจุดเด่นของ The Art Clinic คือทำตัวเราให้เป็นตัวเราแต่ในเวอร์ชันที่สวยขึ้นอันนี้เราชอบแต่ถ้าทำตัวเราเป็นคนอื่นแล้วก็มีญาติเยอะแยะไปหมดเหมือนแบบเอ๊ะทำไมทุกคนหน้าเหมือนกันเคยเจอไหมคะว่าเวลาแบบทำศัลยกรรมมาแล้วแบบ
แฝด
ไม่เหมือนกัน
ก็คือบล็อก
ทุกคน
ก็บล็อก
เดียวกัน
ทุกคนเป็นพี่น้องกันหมดเลยส่วนตัวเราเนี่ยเราเราชอบคิมคาเดเชียนแต่ว่าเรามองว่าเราอยากสวยเหมือนจีจี้ฮาดิด
เดียวกันเลย
อ๋อ
คนก็มองว่าหัวเราะแล้วตลกแล้วว่าเป็นไปได้หรอ
อืม
ก็เดี๋ยวรู้กัน
คือได้มีได้มีการเอารูปของ ของ reference มาให้คุณหมอดูไหมคะว่าอยากได้แนวนี้ด้วยนะอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราขอโชว์รูปได้ไหมคะ
อ่ะได้ค่ะได้ได้ได้
มันยากนะแต่ว่า
อันนี้คือรูปที่เอามาโชว์กับคุณหมอเลยไหมคะ
อ่าโอเคครับ
ใช่ค่ะ ความฝันน่ะใครก็อยากมี
คุณหมอพอเห็นหน้าแล้วพอพอไปเปรียบเทียบกับหน้านามจะได้ไหมคะคุณหมอ
อ่ะคือแอนนาถือก่อน
อ่า
จริงๆหน้าเขาใส่ฝออยู่แล้วครับต้องบอกว่าหน้าเขา
หนักใจไหมครับคุณหมอ
อ๋อ
ใส่ฝออยู่แล้วหน้าเขาใส่ฝออยู่แล้ว
ค่ะ
มองมอง
มันเป็นการ touch up
เห็นรูปหนึ่งเออ
ที่ยังที่ยังทำให้แบบ ยังเป็น
อ๋ออันนี้คือเขาเรียกอะไรนะ reference ใช่
ใช
reference
ไหม
่
reference reference
อ๋อ
เพราะหน้าผากเราไม่ได้เป็นแบบนี้ไง
ก็ต้องทำให้เหมือนอย่างนี้
และคิ้วเราก็ไม่ใช่ไงเราก็ต้องปรับช่วงบนให้ตาหน้าช่วงบนเราเป็นก่อน
อ่ะแล้วช่วงปากอะไรอย่างเงี้ยคะ
เดี๋ยวค่อยเจอกันรอบหน้าค่ะเพราะว่า
คุณหมอทำทำครึ่งบนก่อน
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เออ
ก็คุณหมอบอกว่าจะผ่าตัดแปดชั่วโมงไหวไหมเราก็บอกว่าแปดชั่วโมงเราก็จะสี่สิบแล้วเนาะ
เออ เออ
เราก็กลัวหลายอย่างเราไม่อยากออกหลังโรงพยาบาลเนาะ
เออ เออ
เราไม่อยากออกหลังคลินิก
ไม่คลินิกปิดคลินิกปิดก็เลยอยากออกหลังคลินิกจริงจริงจริง
คือปณิธานในการทำศัลยกรรมของเราทุกครั้งคือเราต้องออกหน้าคลินิกเท่านั้น
มาตรงไหนออกตรงนั้น
ใช่ค่ะ
อ่า
มีบางส่วนที่ต้องเอาออกบ้างครับต้องปรับบางส่วนครับก็
อาทิเช่นที่อะไรบ้างที่เคยทำมาแล้วที่ต้องเอาออก
ก็เรื่องที่
เคยฉีด
พูดได้เนาะ <laughs> ที่ที่เคยฉีดฟิลเลอร์อะไรพวกนี้
ค่ะ
อ๋อมันเป็นน้ำมันมะกอกค่ะคุณหมอ
มาครับมันก็จะทำ
อ่ะแล้วมันไม่เป็น อ่ะแล้วมันไม่เป็นผังผืดเหรอครับหรือว่าเพราะปกติถ้าเป็นผังผืดมันต้อง
ก็
มันต้องขูดต้องเลาะ
แซะ
ก็จะทำให้ยากขึ้นยังก็ทำให้ยากขึ้นแต่สามารถทำได้ครับสามารถทำได้
อ่าให้เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ว่าจะออกมาเป็นอย่างที่ ref ที่คนไข้ต้องการ
จีจี้ฮาดิ
ตอนตอนนี้เราเราแก้แค่
จริงๆเราก็หวัง
ครึ่งบนก่อนครับยังครับยังแค่หนึ่งในสาม
เราก็เราก็หวังให้ให้ดีที่สุดแหละเพียงแต่ว่าเอ่อเรายังไม่ได้ทำเนี่ยยังไม่ได้เปิดเข้าไปเรายังไม่รู้ว่าเข้าไปจะเจออะไรบ้างเจอความยากอย่างไรได้บ้างนะครับใช่
หรือมาจะเจอโพรงแค่ไหน
แล้วจริงๆพอพอเรามองประเมินจากใบหน้าใบหน้าคนไข้แล้วคิดว่าเขาจะกลับมาเป็นผู้หญิงกี่เปอร์เซ็นต์หมายถึงว่าดูเป็นทรงผู้หญิงอะครับ
แบบ เอ ไอ จับใน TikTok ก็เป็นผู้หญิงเลย
จะไม่เจอผู้ชายแล้วอะไรเงี้ย
เอออยากให้เออยากให้
เออ
เอ ไอ สองหน้าแล้วโพสว่าเป็นผู้หญิงอ่ะ
อ่ะ ท้าทายกับ เอ ไอ เลยว่าเขาจะประมาณยังไง
เออ
อันนั้นอย่างที่คุณแอนนาบอกถ้าเกิดว่าเรา touch up ไปครบทุกโซนแล้ว
อืม
มันน่าจะได้ครับเพราะว่าเพราะว่า เราพูดไปเลย
มันจะหวานขึ้นมา
ชามันจะหวานขึ้นคือคือโจทย์คือยังคงยังคงเป็นหน้าคุณแอนนาที่
จะซอฟลง
soft ลงที่ดูแมนลดลง
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เปลี่ยนจากหน้าสายฝอไปหน้าสายเกาหลีซึ่งก็ทำให้เขา
มันยากไหมกับการที่ต้องรักษาเอกลักษณ์ความเป็นแอนนาไว้
จริงๆต้องบอกว่าที่เราก็ก็ทำแบบนั้นอยู่แล้วคือคือเราเราไม่ได้อยากให้ทุกคนออกมาหน้าเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้หรืออะไรแบบนี้คือมันมันมันจะมีสายสายเกาหลีบางสายที่ที่เขาเน้นแบบนั้นเราไม่ได้เน้นแบบนั้นเราเน้นแบบ ยังคงความเป็น unity ของเขาอยู่เพียงแต่เป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้น
อย่างที่คุณหมอตั๊กอ่าเขาเขาเรียกอะไรคุณหมอตั๊กเขาเรียก
ครับ
ดูหน้าแอนนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะความเป็นไปได้ก็ค่อนข้าง
ครับประเมินครับ
ค่อนข้างสูงใช่ไหมคะ
มันก็สามารถเป็นไปได้กับสิ่งที่
แอนนา
คนไข้ต้องการ
ที่คุณแอนนา
ต้องการอะไรเงี้ยเออ
ใช่ครับแน่นอนครับเราเราเลือกได้อยู่แล้วครับว่าเราจะลดมากน้อยแค่ไหนเราเราจะสามารถอย่างอย่างโหนกแก้มกรามเราสามารถเลือกได้เราจะตัดมากน้อยแค่ไหนจะลดมากน้อยแค่ไหน
เรียกได้เลยว่าที่นี่ก็มีการเอานวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาใช้กับลูกค้าอย่างความต้องการของลูกค้ามากน้อยแค่ไหนที่นี่ทำได้เลยใช่ไหมคะ
ซึ่ง
ใช่ครับทำได้เพราะว่า
ที่นี่ไม่ใช่โครงการบ้านจัดสรร
<laughs>
ดังนั้นเวลาเรานั่งคุยกันเราจะไม่เห็นว่าว่ามันมีการขายฝันว่าเดี๋ยวบ้านจะขึ้นมาเป็นแบบนั้นแบบนี้
อ่า
ที่นี่เปรียบเสมือนโครงการที่สร้างเสร็จแล้วพร้อมเข้าอยู่
อ่
ค่ะแล้วเราก็ศึกษามาเรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ย เราเราดูมาแล้วอะตอนแรกเราจะไปเกาหลีนะ
ค่ะ
เราจะไปเกาหลีนะเราเทียบเกาหลีรีวิวเกาหลีกับรีวิวที่นี่เลยนะเราเทียบกันเลยนะแล้ว เปอร์เซ็นต์อะการรับผิดชอบอะในในประเทศไทยเนี่ยสมมติว่ามีอะไรเรามาหาหมอได้แต่ถ้าในเกาหลีเราไปอะมันต้องผ่าน agent ดังนั้นถ้าเราหลุดจาก agent ไปเราจะเหนื่อยมาก ก็คือทำที่นี่ดีกว่า
จริงๆแอนนามีความเตรียมพร้อมยังไงกับการที่ผ่าตัดใหญ่ครั้งนี้แปดชั่วโมง
สี่ค่ะ
อ่ะสี่
ตอนแรกคุณหมอบอกถ้าถ้าทำถ้าทำทางหน้าหมดเลยอ่ะคือแปด
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งก่อนแบ่งครึ่งก่อน
อ่า
อ่า
แต่เราก็มองว่าถ้าแปดด้วยอายุเราเนี่ย
คงเกินแปด
เรากลัวจะเกินแบบ
ไม่อาจจะเตรียมพร้อมยังไงกับการไม่ต้องเจ็บอีกครั้งในชีวิต
เรื่องเจ็บอ่ะเราไม่กลัวเลยนะเพราะว่าเราว่าความเจ็บที่สุดคือไม่สวย ไม่สวยเจ็บกว่า
เออ
แปลว่าตอนนี้ก็คือพร้อมแล้ว
คนสวย คนสวยเจ็บก็คือคนก็ยังสงสาร
เออแต่ไม่
คนไม่สวยเจ็บก็ยิ่งเจ็บ
เพราะไม่สวยอยู่แล้วก็เจ็บ
ยิ่งเอาตีนขยี้เหยียบ
เออ
เพราะมันต้องเจ็บ
คาดหวังแค่ไหนกับการที่คุณหมอจะลงมีดในครั้งนี้ว่าเราออกมาแล้วจะต้องแบบว่า
เหมือนเวลาเราซื้อรถสักคันหรือเราจะซื้อบ้านค่ะเราต้องดูรีวิวดูข้อมูลมาก่อนแล้วที่ ดี อาร์ คลินิกเนี่ย พูดได้ไหม
ได้
เขาจะเป็นโรงพยาบาลแล้วนะ
พูดได้พูดได้พูดได้ครับ
เอาพูดได้
ไม่เขา
พูดได้
พูดได้
จะเป็นโรงพยาบาลแล้วนะเขาไปซื้อที่ซื้อทางจะเป็นโรงพยาบาลใหญ่แล้วนะเขาทำเธอ
ตอกเสาเข็มแล้วครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ตกใจว่าแบบ มาวันที่มันคอมา consult เนี่ยคือเรามาด้วยในฐานะของคนรู้จัก แต่ เขาเรียกว่าอะไรเดีย ความรู้จักนั้นก็ช่วยเราได้น้อยมากเลยนะเพราะลูกค้าเขาเยอะมากจริง
เราจะรัดคิวก็ไม่ได้
ต่อ คือเราขอแทรกเราขอบอกขอทำพรุ่งนี้เลยได้ไหมไม่ได้ เพราะว่าคิวเยอะมาก
แล้วคุณหมอ
ก็สุดท้ายก็ได้สองเนี่ยค่ะ
เออคุณหมอจริงๆแล้ว
ก็อาทิตย์หนึ่ง
ทำครึ่งหน้าราคาเท่าไหร่ครับผม ครึ่งบนเนี่ย
อืม
ที่เราประเมินนะที่ที่ถ้าตามหลักถ้าลูกค้าอยากสนใจหรือว่า
ราคาจริงๆก็เยอะอยู่นะครับ
ประมาณประมาณประมาณ
แต่ว่าเพราะว่าเพราะว่าจริงๆเนี้ยทำทั้งหมดประมาณสี่หัตถการ
ค่ะ
นะครับคือก่อนทำเราก็ต้อง ซี ที สแกนเจาะเลือดซึ่งก็ทำได้ที่เราแล้วเรามีเครื่องซี
แล้ว
ที สแกน
ทำไปแล้ว
ค่ะ
นะครับเอ่อเตรียมวางแผนไว้แล้วนะครับก็เอ่อ Endotine ก็ก็แสนหลักแสน up นะลดหน้าผากก็แสนทุกอย่างแสนหมดเลย
ค่ะ
อ่า
นะครับ
เสียการ
สี่หัตถการก็น่าจะน่าจะครึ่งล้านได้น่าจะครึ่งล้าน
อันนี้คือแค่ครึ่งบนประมาณเท่าไหร่ครับครึ่งบนที่จะทำ
อุ๊ยแต่ก็ไม่แพงถ้าครึ่งล้านไม่แพงนะคะ
ราคา
ครับ
แล้วถ้าทำข้างหน้าล่ะครับผมถ้าที่เตรียมไว้ทั้งหน้าแปดชั่วโมงอ่ะกี่บาท
อืม เดี๋ยวคงต้องคุยกันอีกรอบหนึ่งว่าจะจะทำไหมหรือยังไง
ของพุดต้องดูพุดเดิ้ลค่ะ เพราะพุดเดิ้ลคือ
<laughs> เพราะจริงๆพอหลังจากนั้นก็จะเป็นพุดเดิ้ลต่อใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะก็เมื่อวานก็ได้มาปรึกษาคุณหมอไปแล้วคุณหมอตาคุณหมอตาให้คำแนะนำดีมากเพราะว่าคือเราเราจะมีปัญหาเรื่องเรื่องโครงหน้าที่มันเบี้ยวพอมันเบี้ยวปุ๊บเนี่ยคุณหมอก็บอกว่ามันจะต้องทำแบบว่ามันมีรายละเอียด detail อะไรหลายอย่างแล้วคุณหมอก็คือแบบเหมือนเหมือนเหมือนแบบเหมือนเข้าไปแล้วเหมือนมองตาหมอแล้วรู้ใจเลยคุณหมอบอกทุกจุดคือเป๊ะหมดเลยหมอบอกแก้ตรงนี้แก้ตรงนี้ก็คือเราเตรียมตัวรอได้เลยครับพอแอนนาเสร็จปุ๊บ
เป๊ะนี่ต้องพูดด้วยนะว่าไม่เราไม่ใช่ว่าเราสวยเป๊ะ
เออ
หมอพูดจุดที่ต้องแก้เป๊ะหมดเลย
อ๋อตกคำนี้ไป
ตกคำนี้ไป
อ่า
เดี๋ยวคนดูเข้าใจผิด
เออ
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 ก็รอดูก็เดี๋ยวรอพี่แอนนาออกมาเสร็จก็เดี๋ยวจะเป็นพุดเดิ้ลก็รอต่อจากพี่แอนนาต่อไปค่ะ
อ่าอ่ะคุณหมออย่างนี้ดีกว่าอยากให้ฝากถึงหลายๆคนที่แบบว่าอยากสวยเหมือนคุณแอนนา
ครับ
แล้วก็อยากกำลังตัดสินใจว่าเฮ้ยเรื่องของการศัลยกรรมต้องมาที่ The Art Clinic อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอ่ะก็จริงๆที่ที่เรานะครับก็จะเอ่อก่อนที่จะทำศัลยกรรมเนี่ยเราจะดูถึงปัญหาของคนไข้นะครับจะพูดคุยกันว่าเอ่อปัญหาจริงๆของคนไข้คืออะไรแล้วเหมาะที่จะทำอะไรนะครับก็จะเอ่อ เหมือนเราจะ customize นะครับว่าเอ่อปัญหาที่คนไข้ทำแล้วดีขึ้นจริงๆนะบางบางปัญหาเนี่ยคนไข้อาจจะ ดูอินเทอร์เน็ตมา อะไรก็ตามทีอาจจะไม่เข้ากับหน้าเขาเราก็มีหน้าที่ที่จะให้คำแนะนำอย่างตรงไปตรงมานะครับในงบประมาณที่คนไข้สามารถ afford ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของมาตรฐานเราก็ รักษามาตรฐานของความเป็นโรงพยาบาลแล้วก็มาตรฐานสากลทั่วโลกนะที่ที่เขาทำกันเราก็ทำแบบเดียวกันครับ
ค่ะ
ครับ
อาหมอตาคะฝากหน่อยได้ไหมคะสมมติว่าถ้าแอนนาอัพหน้ามาใหม่ออกมาแล้วเนี่ยจะต้องยังไงให้ความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ เราไปทีละ part ครับ หลังจากที่ part แรกดีเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะต่อ part ถัดไปก็จะได้ ค่อยๆเห็นโฉมที่ เปลี่ยน transform แต่ว่าแต่ว่าผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าก็จะยังเป็นสายฝอที่ที่ไปออกอินเตอร์อย่างที่เขาไปแล้วก็ทุกคนก็ยังรู้สึกว่า คนนี้แหละแอนนาแต่ในเวอร์ชันที่เขาอาจจะงงๆนิดนึงว่าทำไมหน้าเล็กลง
อ่า
ประมาณอย่างนั้นครับ
ค่ะ
อ่าอย่างนี้พออัพหน้าใหม่จะ go inter ไหมคะแอนนา
เรื่องการ go inter เรา go ไปแล้วค่ะ
โกอยู่แล้ว
จะ go อีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่า go อีกไหม ตอนนี้ปีเนี้ยเราอยากจะเปลี่ยนตัวเองก่อน เพราะว่าสองรอบที่เราไปมาเราไปออดิชั่นเรื่องงานเดินแบบอะค่ะ คือเราไม่ใช่หุ่นนางแบบที่แท้จริง เราก็เลยกลับมาทำหุ่นเราใหม่ ทำหน้าเราใหม่ ทำตัวเราใหม่ แล้วก็ไปรอบหน้าก็คิดว่าน่าจะช็อกอะค่ะ
อืม
ก็คือทำทุกอย่างใหม่หมดเลยค่ะ
เออ
เริ่มกันใหม่หมดเลย
คุณหมอขอราคาอีกทีหนึ่งถ้าครึ่งบน
ครึ่งบน
อัพหน้าผากเท่าไหร่หน้าผากทั้งหมด
ที่เราจะทำนี้ทั้งหมด
อ่ะชี้เลยหน้าผากอ่ะหน้าผากต้องต้องเปลี่ยนกี่บาท
ครึ่งล้าน
Endotine เนี่ยคนอยากรู้ราคามาก
อ่ะเท่าไหร่ที่เราไปสืบมาเท่าไหร่แอนนาก่อน
อ่า
ถ้าถ้าในเมืองไทยไม่สืบมาแล้ว
อ่า
ราคาเราไม่กลัว เรากลัวคือทำไม่ได้
อ่ะประมาณเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
คือ ราคาจะอยู่ประมาณ Endotine นะ อยู่ประมาณแสนห้าสองแสน
อ่า
แต่ถ้าที่นี่ อุ๊ยเราไม่เราพูดราคาไม่ได้อะเพราะว่า
จริงๆปกติก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้จำราคา
อ่า
ครับเพราะว่าแต่ละ
เพราะแต่ละเคสไม่เท่ากัน
ใช่ครับใช่ครับมันก็มีว่าใส่สองตัวใส่สี่ตัวอะไรเงี้ย
อะไรแต่แต่
อ่า
ครับถ้าเอาจริงๆ
อะไรถ้าหน้าของแอนนาทั้งหน้า เอ ไอ จับแล้วเป็นผู้หญิงทั้งหมดเท่าไหร่
<laughs>
คือขอแค่ว่าเราเข้า Face App เราไม่ดึงหนวดให้เราก็พอแล้ว
อ่ะประมาณเท่าไหร่ถึงล้านเกินล้านไหมหรือว่าไม่ถึงล้าน
อืมก็ทำให้เกินก็ได้ครับ
เจ็ดหลัก
เราไม่เกินก็ได้ คนไข้รู้สึกไงคะทำให้เกินคนไข้ต้องคิดแล้วว่าอยากเกิน
ก็พร้อมจ่ายถ้าทีกี่บาทก็จ่าย
อ่า
คือเราว่าเมนหลักไม่ได้ราคาเมนหลักคือเป้าหมายที่เราจะไปเนี่ยหมอพาเราไปได้ไหม
อ่า
อืม
ถ้าเราจะไปขอนแก่นเราต้องถึงขอนแก่นนะ
อ่า
อย่าพาเราไปปล่อยกลางทาง
อ่า
ไม่ใช่พาเราลงโคราช
ต่อรถต่อรถ
แล้วต่อให้เราเดินเองดังนั้นเราก็ไม่เอานะเรากลัว
ใช่
ที่นี่พาไปได้ค่ะ
อ่ะให้แอนนาฝากสุดท้ายแล้วว่าการคนทำศัลยกรรมในสมัยนี้คลินิกมันเยอะแต่คลินิกไหนที่มั่นใจที่เรารู้สึกว่าเอ้ยลองทำเพราะเราก็ลองผิดลองถูกมาค่อนข้างเยอะ
ส่วนตัวแอนนาจะไม่พูดถึงที่อื่นดีไม่ดีแล้วกันแต่แอนนาศึกษามาแล้วว่าที่เนี่ย โดยรวมเลยนะฮะแอนนาชอบที่ใช้หมอเฉพาะทางที่เป็นหมอศัลยพลาสติกโดยตรงในการมาผ่าตัดทำให้เราอย่างน้อยเขาก็ได้เรียนด้านนี้มาไม่ใช่ว่าไปเรียนจบอ่ะสมมตินะคะไปเรียนจบเกี่ยวกับวิศวะ แต่ว่ามาทำงานเกี่ยวกับพยาบาลอย่างเงี้ยมันก็เป็นคนละด้านกันดังนั้นถ้าคุณหมอจบเกี่ยวกับศัลยพลาสติกมาโดยตรงเนี่ยเราก็มั่นใจว่าการทำศัลยกรรมของเราเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จเพราะอย่างน้อยหมอก็มีความรู้แล้วด้วยแล้วด้วยจำนวนลูกค้ารีวิวที่เนี่ยค่อนข้างเยอะมาก เอาเป็นว่าแอนนาก็กล้าพูดนะในประเทศไทยอ่ะมีไม่กี่ที่นะที่เราจะเดินเข้าไปทำศัลยกรรมเนี่ยมีเยอะมากเพราะว่าหลายคนก็เสนอว่าคุณนาเข้ามาสิแต่ที่นี่ไม่เสนอเรานะงงเหมือนกัน ที่นี่ไม่ไม่ยอมเสนอเลือกเราเข้ามานะเราก็รอเอ๊ะเมื่อไหร่เขาจะติดต่อเราเข้ามาทำฟรีนะเมื่อไหร่เขาจะติดต่อให้เรามาเป็นพรีเซนเตอร์นะไม่เคยได้รับตรงนั้นเลยอ่ะ
เออ
จนเราต้องเดินมาเองอ่ะเราก็แบบเดินมาเอง
มาเสนอ มาเสนองาน
เดินมาเสนอด้วยตัวเองว่าทำให้หนูหน่อยได้ไหม เราก็ไม่ได้ด้วยคิวอ่ะก็รอด้วยต้องรอปกติเราไปที่ไหนก็คือเดี๋ยวรัดพรุ่งนี้ทำเลยทำได้เลยอะไรเงี้ยแต่ที่นี่ไม่ที่นี่คือลูกค้าก็เท่ากันหมด แล้วเขาก็ดูแลเราก็ก็พูดตามความเป็นจริงไม่ใช่ว่าคุณจะสวยดุจเจ้าหญิงดุจนางฟ้า เราเอาจีจี้มาเขาก็จะบอกได้ว่าเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ของจีจี้ไม่ใช่ว่าจีจี้จะออกมาจากโรงพยาบาลเลย
ที่จริงพอทำเสร็จแล้วจะเห็นผลเมื่อไหร่ครับผมหมายถึงว่าจะสมบูรณ์ขึ้น
ถ้า
ระยะเวลา
ถ้าถ้าเป็นกลุ่มโครงหน้าจะเอ่อยุบจะบวมนานนิดนึงนะครับถ้าเอาเป็นความจริงนะก็เอ่อยังไงถ้าจะเออสวยสวยสวยพอดูได้เนี่ยหนึ่งเดือนแต่ถ้าสวยเริ่มเริ่มถ้าเริ่มดีก็หลังสามเดือนอ่า
สวยเลย แต่แอนนาคืออยากสวยเลย
เรามีความมั่นใจอย่างหนึ่งว่าเราเป็นคนที่ทำศัลยกรรมทุกครั้งมักจะสวยเร็ว
<laughs> จบนะ
จบ
โอเคครับ
ดีดีดี
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ